ไม่ได้น้อยประมาณนั้นนะ
แต่ก็ชอบยูทูบไง
สวัสดีครับทุกท่านพี่บ่าวนะฮะ
แต่ก็ชอบยูทูบอ่ะ
บอกว่าอยากไปถือกล้องซื้อของ
เออเอาแถมไง
ซื้อหมูเขาก็แถมหมู
เอาล่ะอ่ะให้พี่บ่าวในฐานะที่เป็นผู้
เออ
ขอต้อนรับ
อาวุโส
ไม่ไม่พูดพูดผมไม่ทำหรอก
เข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
จัดการ
สวัสดี
นะครับ
ก็เมื่อวานเราจัดการกันหมดแล้วเหลือพี่บ่าวคน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
อ่า
เดียวเนาะ
เดี๋ยว
เราก็ขอดูพี่บ่าววันนี้
ตอนนี้ก็มาถึงร้านที่หนึ่งแล้วนะครับ
ไม่ไม่ผมไม่ทำหรอก บอกว่าอายุเยอะเออไม่ทำหรอกเออถ้าพูดมีเยอะแยะเออโทษละไอ้โทนใช่ไหมโทน
นี่
พี่โทนดีกว่ารู้เรื่องดี
เนาะ
ปึงปึงเลยลูกพี่ เผย
เอาเอาเอา
อุ้ยอะไรพี่บ่าวเป็นไร
กล้องขาหัก
ร่วง
ข่าวยังลง
โอ้แม่ล็อก
โอ้ขาอ่อน
เออ
ขา
นิดหน่อยกล้อง
เออ ไม่ให้โทนคลิปไหม
นี่น้องไนท์เตรียมมาเป็นแอดมินด้วยนะ
โกโก้ไลท์หรือน้องไอซ์
อันนี้ก็ ประตูเนาะด้านหน้าร้าน ก็ดำเนินมาถึง
ก็จะเป็นแผ่นสุดท้ายนะครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือนี่ช่องที่ว่างอยู่ตรงนี้เลย
วินาทีสังคังนะมามี
ซึ่งพี่บ่าวขอไว้เนาะว่า
ไม่ได้ขอไม่ขอ
โอ้ยถามเข้าไป
อยากจะ
ไม่พูดเลยเลย
จัดตรงนี้นะฮะ ถ้าพี่บ่าวไม่ขอนี่ผมจัดหมดแล้วนะนี่
เสร็จไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เราไม่พูดเลยเลย
เอาเหรอ
เออ
ขอก็ขอ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวสวยนะ
ขอเลยเถอะ
เออให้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 ไป
มันจะได้หัวข้อนะ
ฝั่งนู้นน่ะเมื่อวานอ่ะ
ให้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 
เสร็จแล้วนะฮะ
ให้ให้ไป
สรุปขอ
ฝั่งนี้ก็เหลืออยู่แผ่นสุดท้าย
เออขอขอขอ
ก็ไม่คิดว่าจะ
เสร็จตรงนี้ปุ๊บ
มาวันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะเปลี่ยนแปลง
เราก็จะไปลุยงานชั้นวางของกันต่อ
ใช่เลย
เลย
วันนี้เช้านี้แดดไม่ร้อนถอดหมวกก่อนดีกว่า
เมื่อวานมาก็ไม่ยังไม่
อ่ะ
มีแค่ฝั่งเดียวนะครับ มาวันนี้มีอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ในตัวผมไม่มีของผมทุกทุกทุกอย่างเลยนะ
สว่าน
กางเกงเกง FC เสื้อ FC
ผมมาสว่านก่อน
นี่ FC หมวก FC
แก้วน้
FC
แก้วแดงนี่ต้องไปโชว์หน้ากล้องซะหน่อยเนาะถือถือถือพร้อมๆกันแล้วยกอะนะ
มาเร็ว เออดีดีดีอ๋อดีดี
ดีมากเลยพี่
ดีมากเลยดีมากเลยแก้วน้ำนะ
ำ โอ้โห
แก้วน้ำดีมากเลย
เฮ้ยแก้วแดง
ใช
คนค่นละทีมเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อันคนหนึ่งแดงแมนยูอีกคน
อ่
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
หนึ่งแดงลิเวอร์พูล
า
อะไรวะ
ฮะไฟดับเปล่า
แม่ปวดลูกลางโอ้
วินาทีสำคัญนะท่านผู้ชม
โอ้
อืม
เราก็จะมาติดตั้ง
เก็บก่อน อุ้ย
ไม่โทรศัพท์
นะ
อุ้ย
ประตู
กินแก้วกินแก้วโกโกไลท์เฉยเลย
นะแผ่นประตูเหลืออีกหนึ่งแผ่น
เออดูทำงานดีว่ะ
ติดตั้ง
รถก่อน
เฮ้ย
แผ่นประตูหน้าร้านเองนะคะ
เฮ้ย แบตคุณเอามาปะ
แผ่นสุดท้าย
เอามาดิ
มาเปลี่ยนให้หน่อย
เนาะก็จะปิดงานประตูข้างหน้าทั้งหมดเลย
นี่ไงแบตของมัน
ใส่แล้วบอก
นะคะ FC
ไม่
เมื่อวานก็ปิดงาน
เนี่ยตัวถุ
เออ
อีกด้านหนึ่งเนาะวันนี้ก็
ถุงเล็กน็อตเล็กเหลือ สั้นเหลือเพียบเลย
เมื่อวานได้ด้านขวา
เอาตัวนี้เปลี่ยนเอา
อืม
วันนี้
ตัวนั้นมา
สั้นยิงได้ดิ
ก็ด้าน เฮ้ยไม่ใช่เมื่อวานได้ด้านซ้ายวันนี้
คลิปนี้มัน perfect เนาะ
ฮะ
ก็มาด้านขวานะคะ FC
ติดโคกดูคนทำงานไงยอดเลย
รอแผ่นสุดท้ายนะคะจะปิดงาน
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน
โอเคสุดสุดเทพดีนะ
แล้ว
โอ้พี่บ่าวกินแล้วดูมีราคีเลยเอ้ย
เดี๋ยวรอลุ้นกันเวลา
ได้ได้ได้ที่เหรอ
ด้าน ด้านซ้ายด้านขวา
ราศีราศี
ไอ
จะออกมาสวยขนาดไหนนี่อันนี้ด้วยป่ะ
อืม ให้น้องไอโอเค
เอานี้ด้วยป่ะหนึ่งสองสาม
เอาถ่ายสิบสิบรูปถ่ายสิบรูปเลยกดรัวๆเลย
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
เนี่ย
นี่ไฟดับหรือเปล่า
อ่ะ
ติดไฟก่อน
อืม
เอาของไหนก่อนดี
ลัง
มา
เอ่ย
ไหม
ครับวันนี้ปิดประตู
ไม่มีบานพับไหม
ไม่มี
เออ
เห็นปะ
บัตรซ้ายแล้ว
ไม่มี
ดันดันออกมาก่อนหรือเปล่า
คนได้ปะ
ตามตามดูจบ
ฝั่งนี้มันเบี้ยวอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เอียงเอียง
เดี๋ยวอะ
หาได้รองพื้นก่อน
ฝั่งนี้มันเลยมา
มันเอียง
ข้างล่างเลย
เนี่ยอันนี้มันเป็นบัตรแรกของเราไงก็เลยทำเป็นการเรียนรู้ไงมันเลยแบบไม่ค่อย
ใช่
โอ้โ
ดีเท่าไหร่
โครงโครงอันแรกเนาะ
ห
ใช่
มันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
นั่นแหละพอครูสองก็โอเค
นิดหน่อย แต่พออันที่สองฝั่งนู้นน่ะเป๊ะเลย
เออต้องทำอีกร้านหนึ่งเองเอ้ย
ต้องบอกว่าโครงตัวนี้เนี่ยเราเราหัดทำเนาะตอนแรกฝึก
ทำอีกร้านหนึ่ง
อืม
ฝึกกัน
อืม
มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยตามสเปคเท่าไหร่
ตรงเป๊ะเท่าไหร่
แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะ ชัวร์เลยได้ไหม
ปิด
โอ้
ได้ไหม
ข้างล่างได้ไหม
ปีเนาะ
ข้างล่างได้ไหม
ต้องดันข้าง
ไฟดับเหรอ
ผมก็ชาร์จไอ้สว่าน
ๆเนี่ย
ได้นะผมจะดึงหัวเข้านะ
แล้วพี่ก็เออสวยว่ะ
อ่าอ่า
นี่ประมาณนี้
เก็ตสวยเนาะ
ได้นะอ่าอ่า
ผมกินแล้วนะ
ได้เลยจัดไป
โอเคมาแล้ว
เออโอ้
โอ้โห
มาเดี๋ยวผมดันให้
เฮ้ย
ดันดันอยู่ตรงกลางเลยคุณ
ใส่สีดิ ไอ้ทนนอนมึงเดียวเลย
ไอ้ยา
ฮะแบตหมดแล้ว
แบตหมดก่อน
โอ้โหหาหาไว้ลูกอีก
กดไม่ไป
มีไหมเบ็ดมีไหม
ได้ชาร์จไหมนี่
เบ็ดมีไหม
เพิ่งเพิ่งจะเสียบปลั๊กเมื่อกี้ผมเสียบไว้นานอยู่
เอาเลย
แต่ว่ามันมันไม่รู้ว่าปลั๊กมันไม่ได้เสียบ
เหรอ
อ่ะ
อ๋อ
ปลั๊กอยู่โน่นนะเขาเสียบอยู่นี่แต่ว่าเขาลืมเบิ่งเอา
สว่านไฟมีไหม
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าป่ะเอาลองลองดู
ดันนี่นะพี่ปล่อยนะ
อ๋อเหรอ
ครับเปิดเลยครับโอ้ยิงตัวแรกก็งานเข้าเลยครับ FC
อ่ะ อ่ะ
สว่านเบ็ดหมด
น่าจะได้อยู่เดี๋ยวชาร์จ
โอ้สุดยอดเลยโค้งเลยโอ้ไรตอนนี้คิดถึงลาวแล้ว
อ่ะ
ยัง
จะไปเมืองลาว
โอ้โห ไปแล้ว
เอายิงเลย
ได้คลิปไหน
ได้ปะ
ข้างล่างตรงอยู่เนาะ
อืม มา
บนได้ไหมเดี๋ยวบนออกนิดนึง
เอายิงอันเดียวก่อนก็ได้
สวย
สวยเหรอ
เออ
ครับ
สวยหรือสวย
มันต่ำป่ะต่ำป่ะ
ฮะ
ข้างล่างสมมติใช่ไหม
เสมอ
ได้ไหม
ไม่สมมติล่าง
งั้นยึดตัวสองเลยนะ
ตอนนั้นมันพัดขึ้นเล็กเอาเล็กหรือว่าหัวขึ้นเหรอ
ได้ไหมพี่เอก
เล็งๆดูสิ มันคือเปล่า
อ่าคือ
เออเออเออได้ได้ได้นั่นแหละ
ได้ป่ะ ได้ไหม
เออ ไอ้ก้าวดันมาให้ไอ้นี่ก้าว
ยังมันไม่ใช่แล้วผมนะ
ขออนุญาต
สวย
โอ้โหกัปตันสุดยอดเลยวันนี้เก่งมากเลย
ใช่ไหม
เออ
อืม
ปกติผมไม่ค่อยยิงชูใครนะ
ใช่ผมก็เห็นไง
ยอดเลย
โอ้โหจริงๆเลย
เก่งอย่างเลย
ยังเหรอ ยัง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 
โอ้เก่งจังเลย
อืม
ใช่ปกติไม่ค่อยยิงโชว์ใครเท่าไหร่
เดี๋ยว
อืมโชว์หน่อย
เดี๋ยวผมล็อกมุมนี้ไว้ให้ก่อน
ว่าวันนี้ วันนี้กัปตันกินงานครับ FC
หรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องเก็บมันขึ้นไปก่อน
ดูก่อนนะดูนะ
ผมดันอยู่นะครับ
โอ้โกอะไรอยู่ข้างในโกอะไรอยู่ข้างในโกอะไรอยู่ข้างใน
เออ อะไรดันอยู่ข้างหลังนะเขาอยู่ข้างหลัง
เออ เอาตองมองไปหน่อยนี่ครับโกอะไรตรงนี้ครับผมนี่
เออ
นี่ตรงนี้โกอะไร เออ
เรียกด้วยเรียกกันด้วยให้มีเกียรติด้วย
เฮ้ยไม่ ยังไม่รู้ไงกงไล่ตรงนี้ตรงนี้กงไล่นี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 ่เห็นอยู่
ผมอยู่นี่ครับ
อืม
ผมดังอยู่นะครับ
เออผมบอกบอกแล้วบอกแล้วเออบอกแล้ว
เป็นเป็นแค่นี้ก่อน
อืมโอ้แจ๋ว
เออเก่งจังเลย
สวยเนาะ ผมยืนบนบันไดผมยังเขย่งเลย
ยอดเลย
นะ
ขึ้นอีกขั้นดีกว่า
เออ เออ เฮ้ยเราเราจับบันไดเลยนะ
โอ้วันนี้ใส่เสื้อเป็นคู่เลย
อืม
อ้าวจริงเหรอ
เออ
พี่บ่าวคู่กับพี่ก้าวพี่นายคู่กับพี่เอก
เออ
โอ้ยยอ
เออ
ใช่ หนูกับพี่กัปตันใส่เหมือนกัน
เออนี่นี่ก้าวไปลาวแล้วเนาะนี่คนคนคนชอบไปลาวสีเสื้อสีนี่เลย
อืม
อ๋อ สีเขียว
อืม
เออ
อย่าพูดบ่อยนะเรือไปลาวนะ
หลังข้างหลังอะไรนะ
เอาไปเล่นไปเล่นอะไร
สี
โก
ไอ้
ม่วง
อะไรไหม
ก้าว
ส่วนสีม่วงเนี่ยเน้นแบบ
เออ
ชายชอบชาย
เออ
ไว้
เอาเหรอ
ทำไม
เผยได้ไง
ชอบปลาชอบชอบปลาปลาปลาด้วยกัน ไม่ปลาด้วยกัน
เป็นยังไง
ตอนนี้มองไปเห็นกับตันเป็นภูเขาอยู่ราวแล้วนะครับ
เออเหรอ
ฮะเหรอ
โอ้ขนาดนั้นเลยเก่า
ไม่กล้ากดแรงผมกลัวหงายหลัง
ไม่น่าเชื่อ
โอ้บันได
ได้
ขยับมาอีกนิดนึงจะดีนะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
แต่ทีเลย
เรื่องมันยาวอะนะ
เหรอ
โชว์ความยาวหน่อยนิดนึง
อืม
มุมนี้เลยไหมทีเดียวเลยไหม
เนี่ย
เออแล้วก็เอาตัวนี้ตรงกลางหน่อยนึง
กางเกงกัปตันสวยเนาะ
อืม
กางเกงนี่ที่ที่ของ FC ส่งให้เปล่า
ใช่ครับ
เหรอ
นี่กำเป็นกางเกงผู้มอบโอกาสนะนี่
ผมชอบกางเกงขาตรงนี่แหละ
อ๋อ
เออ
อืมพี่บ่าวว่าชอบมากเลย
โอ้โหพี่บะพี่เอกสุดยอดเลย
เออ ชอบกางเกงนะไม่ได้ชอบกางเกงไม่ชอบนะ
อ๋อเหรอ
เจ้าใส่เจ้ายืนตรงขามจะตรง
เออผมชอบขาขาขามันไม่รีบไม่เลือกหน่อย
มันพอดีมันไม่ไม่เดฟขนาดรัด
ใช่ผมผมชอบ
พ่อมันถอดนะพี่บ่าวเร็ว
เออมานี่เอาเอานี่
หืม
พี่บ่าวใส่อาจจะแน่น
เอา
เป็นกางเกงที่
มันแน่นหนึ่งเป้าอ่ะ
อ่า FC ส่งมาเนาะ
อ๋อสวัสดีครับ
แน่นจนเป้าแตกเลยพี่บ่าวโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เออ
เนอะอย่าเพิ่งจบสิผมกำลังจะปิดให้ดูอีกอีกบานหนึ่งนี่
ไม่เป็นไร
พร้อมกันสองบานเลย
เอาเอาผมจะเอา
ดูไหม
ผมจะเอาคลิป short คลิปหน้า
ดูไหม เดี๋ยวผมปิดให้ดูเฉยๆ
เอาเลยได้เอาเลยงั้นผมจะทำคลิป short
มองเห็นหรือเปล่ากล้องผมนะเช็คให้หน่อย
นะเบื้องต้นก็
เห็น
เห็นเห็น
ไหน
ปิดงานนะครับ ประตูแล้วนะครับทุกท่านนะครับโอ้โห
แจม
สุดยอดครับผม
นี่ครับ สีเขียวเหนียวซับนะฮะ
ปิดงานแล้ววันนี้
สวยมากเลย
ร้านพี่เอก
โอเคนะฮะงานประตูสำเร็จนะครับทุกท่าน จบภารกิจงานประตูนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวยงาม.